ฮะ
ขาว
อ๋อกุมารขาว
ขาวสิบอกก่อนกุมารขาว
ทองขาว ครับผม
ขาวบอกมาลูก
ทองขาว
กุมารขาวบอก
อืม
กระปุกว่าง
เออ เอาผู้ใดสิบอกก่อน
ให้บอกก่อนเร็วบอกมา
อืม
บอกมาเร็วจะได้บอกพ่อไว้
ตัวเดียวกันว่าจะบอกหลายตัวเด้อบอกหลายตัวบ่ลงให้เด้
<laughs> พ่อไว้มาบอกตัวเดียวกันเด้อว่าซั่น
ห้ามบอกหลายตัวบ่มีเงินซื้อเด้
มีเงินซื้อว่าซั่นพ่อไว้ว่า
ไอ้ไข่เป็นยังไงไข่ไปหาอยู่ที่วัดทำไมไม่เจอลูก
พ่อไว้ไปหาอยู่วัด โอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นมาแต่เช้าแล้วมาหาปู่ดำนั่นปู่กว้างแต่เช้า
โอ้เพิ่นอยู่ใกล้กันเพิ่นละแวะไปหากันได้อ่ะ
เพิ่นมาหากันแล้วแต่เช้าแล้วพ่อไว้ไปบ่พ่อ
อืม
พ่อไว้เอิ้นหาอยู่ ใครอะใครอยู่
อืม
โอ้ใครมาหา ปู่กว้าง
อืมอืม
บ่
เอาผู้ใดสิบอกก่อน อย่าบอก
ใครสิบอกก่อนพ่อไว้ว่า
ห้ามบอก ห้ามบอกคนละตัวเด้อ บอกคนละตัวบ่ได้เด้
บอกมาเร็วสิบอกพ่อไว้
อืม
ตัวไหนลูก
ไผเนี่ยไข่บอกเฮ้ย ถุงทอง ฮะ
ขาว
อ๋อกุมารขาว
ขาวสิบอกก่อนกุมารขาว
ทองขาว ครับผม
ขาวบอกมาลูก
ทองขาว
กุมารขาวบอก
อืม
8 8 6 1
ฮะ
861
861
เออ861
เออ เอา
861กับหยังอีกลูก
เอา สามตัวสองตัวติ
สองตัวเพิ่นให้14
อืม เอา14
14
เออ
แม่นบ่ ขาว
อืม
861บ่ลูกแล้วก็14บ่
อืม สี่กุมาร
อ้าว ไข่เด้ลูก
เอาไข่
ไข่ให้ตัวใด ไข่ให้4 427
427
เออไข่427
เอา มันคือคนละตัวแล้วบัดนี่
แล้วเพิ่นบอกจั่งซั่น
อืม
ก็14ล่าง
14
14
เอาตัวเดียวกันอยู่14นี่
อืม
เอา ของไผบัดนี่
กุมาร ถุงทอง
ถุงทอง
ถุงทองบอกตัวใดลูกเร็ว6 614
อืม
614
614
กับ61
ฮะ
614กับ61
61เอาเหลือดำมานี่
ดำดำตัวใดดำ
ท่องดำมานี่ลูกหลานมาท่องดำมาบอก
ดำตัวใดลูก16 16ตัวเดียว ให้16ตัวเดียวพ่อ
16ตัวเดียว
เออ
โอ้
ให้ 16ตัวเดียว
เอ้า สรุปแล้วเลขนี่มันตัวเดียวกันเบิดได้นี่ บ่ตัวเดียวกันคือของไอ้ไข่หัน427นี่มันเลขตัวเก่าที่บอกงวดที่แล้วตัว427ของไอ้ไข่นี่
จากเพิ่นเด้เพิ่นบอกซั่น
ไอ้ไข่ งวดที่แล้ว บอก427ตัวเดียว สรุปแล้วนี่เลขมี16มี61ของ สี่กุมารครับอยู่ซี่ครับผม
แม่นบ่ ตรงได้ให้ตรงได้ให้ได้ออกได้
เป็นตัวเดียวกันอยู่ดอกครับอยู่ซี่ครับผม
ตัวบ่ได้เด้ลูก เพิ่นสิเสียเงินย้อนเด้ ให้ได้เด้ให้ออกตัวนี้แหละ เอาให้อยู่
สี่กุมารนี่บอกเลขตัวเดียวกันคือมี1414กับมี616 16 614
อืม
โอ้เป็น
แล้วมาใส่เพิ่นน่ะ
ฮะ
เพิ่นว่าปู่อันกว้างเพิ่นว่าเอามาแต่ไสกันเพิ่นว่า
อืม
เรียกผมไปหาแล้วเพิ่นน่ะ ไปหาไสล่ะ
อืม ไปหาน้ำผู้ใดมาล่ะ
เพิ่นถามอยู่นี่เพิ่นถามกันอยู่ว่าปู่กว้างถามว่าเอามาแต่ไส
เออ เออ อืม
ผมก็ไปเอาสุทีปแล้วเพิ่นว่า
ไม่ ไปยังได้ไปเอาโซ่ทีม
เพิ่นว่า
เออ
กุมารไข่กุมารไข่
เออ
ผมไปสุทีปแล้วเพิ่นว่า
โอ้
มันจะถือจังได
เอา สี่กุมาร
ผมไปเที่ยวอัน
บอกเลขนี่
ผมไปวังอัน
ฮะ
งานปูดำผมไปเห็นเลขเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นพากันไปเห็นเลขอยู่บ้านนั้น ปูดำเพิ่นจัดงานนั่น เพิ่นพากันไปเล่นอยู่นำต้นไม้ต้นไหลเพิ่นไปเห็นแล้วก็อยู่บนถ้ำน้ำหยังเพิ่นว่าเพิ่นไปเห็นเพิ่นก็เลยจำเอาเพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อ อืม
ก็เลยว่าสิบอกแม่เฮียงแต่หลายมื้อละแม่เฮียงก็คัดแต่ยากอยู่ก็เลยบ่ได้บอกเพิ่นว่า
อ๋อ เอา
มื้อนี้ตัวนี้เนาะ ไปกินน้ำแดงซะแล้วก็พักกันพัก
เออ เออพักกันกิน
พากันเมื่อมื้อนี้ไปจังได๋สิอยู่ก่อน
พักกันกินน้ำแดงแล้วก็พักกันมา อ่า ตีนปูกวางพอดีผ่าน ซีกุมารกลับตอนไหนละบัดนี้
ตัวเองก็สิเล่นอยู่นี่ก่อนค่ำๆหมดละ
โอ้
เดี๋ยวพากันเล่นนี่ก่อนค่ำๆสิพากันเมื่อ
คำกันสิพานกลับตี โอ้พากันไปเที่ยวไปเยี่ยมยามไม่เฮี้ยง อืม ของซีกุมารเพิ่นก็
ผมเห็นหน้าไม่เฮี้ยงมื้อนึงใจสิขาด
โอ้เพิ่นก็เลยอัน อยากไปบอกเลขไม่เฮี้ยงไว้
เฮ้ยอย่าไม่เฮี้ยงหลง
อื มครับผม
อันผู้อันนั้นนะเพิ่นว่า
เออผู้ใด
อันนั้น ตัวอันกุมารอัน ดำเนาะ ผู้ตาเค้ๆนะเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นจะเอาผมไว้เพิ่นว่า
โอ้
เออ
ผู้ใดล่ะผู้ตาขี้เค
เพิ่นเอาผมไว้เป็นหมู่เพิ่นน่ะผมเพิ่นคิดฮอดลูกเพิ่นเพิ่นผมเอาเพิ่นจะเอาผมไว้แม่เพิ่นว่า
อืม
ผู้ตาเค้ๆนะเพิ่นว่า
เออผู้ใดล่ะตาขี้เค
เพิ่นเอาผมไว้เพิ่นว่า ผมบ่อยู่เพิ่นว่าผมให้มาเลยเพิ่นว่า
อ๋อ
อันนั้นมาอยู่กับน้าบ่าวเพิ่นว่ามาเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ชวนหลานอยู่มามาอยู่กับน้าบ่าวเพิ่นว่า
เออ
ตัวเป็นลูกไผนี่ลูกแม่เฮียงบอกบ่ ผมบ่ได้อยู่กับแม่เฮียงผมอยู่กับปู่กว้างเพิ่นว่า
อืม โอ้
จะเอาหลานไว้เอาไว้แหม
เออ
จะเอาผู้เดียวไว้บัดนี้
ผู้ใดล่ะผู้ตาขี้เค
เดี๋ยวเขา ไอ้ผู้ใช้สิน้องเฮียงคือใดว่าสิ
เอาน้องไม่เฮี้ยงกัน ที่ว่าอยู่ภูมิหนึ่งหันบ่
เอออยู่ภูมิหนึ่งน่ะ
ที่ไม่เฮี้ยงไปหาน่ะ
ไปเห็นของเงินโอ้เห็นอันกุมารดำอยู่อัน
เออ
อยู่ปูลุบน่ะ
โอ้
ไปเห็นไปหาปูร่อง
เออที่ไม่เฮี้ยงตายแล้วฟื้นไปตายไปหาอัน
เออนั่นล่ะไปเห็นแล้วสิ้ได้อันไว้เอาขอไว้ก็บ่อยู่บ่หยังบ่ยอมบ่อันนี้น่ะ
โอ เออ เออ
สิไปเอามาสิขออยู่เป็นหมู่ว่าซั่นว่าบ่มีเด็กน้อย
เออ เดี๋ยวเด็กเนาะ
เอาไว้เฮ็ดยากเฮ็ดหยังว่าซั่นว่า
เออ
ตัวเจ้าของให้มันรอดต่อ
อืม เอาเพิ่นเป็นภูมิหนึ่งภพหนึ่งแล้วเพิ่นก็สำบายเด้บ่คือเป็นโลกมนุษย์เด้เนาะ อยู่ในโลกมนุษย์มันก็ลำบากหั่นแหละโยม
แต่ตัวเจ้าของก็ เอาให้รอดต่อ
เออ
ไปให้ยากอยู่นำเพิ่นแล้วก็แล้ว
เอาบัดนี้ก็คือ ทองขาว ให้มา861
เออ
กับ14เนาะ
กับ14
ส่วนไอ้ไข่ให้มา427นี่มันตัวเดียวบ่ตัวเก่างวดที่แล้วบ่เห็น
จักบ่ฮู้คือกันจำบ่ได้มันโดนแล้ว
ของไอ้ไข่ เอางวดที่แล้วไหมเพิ่นให้427บ่แม่นติคือ724เออบาดนี้งวดนี้เพิ่
เจ็ด แล้วมัน 724มันก็ถือตัวงวดที่แล้ว
นก็เลย เอางวดที่แล้วของเพิ่นถูกเด้
อืม
บาดนี้งวดนี้มาเพิ่นมาให้427อีกกับ14ถุงทองให้มา1614สองตัวให้61บาดนี้เพิ่นดำนี่ให้16ตัวเดียวขอรอ
อืม เออคือได้ตัวเดียวบุ
เออ แต่ว่าส่วนหลายแล้วมีคือ14กับ16เท่านั้นเลขอยู่นี่ที่คือกันสี่กุมาร
อืม อืม
สี่กุมารให้เลขคือกันเด้อครับเด้อ FC ครับผม คือกันกับงวดที่แล้วเพิ่นให้เลขคือกันอีกแต่ว่างวดที่แล้วของเพิ่นเขาบ่คือสี่กุมารบ่เขาเนาะ ไม่ยังจำได้บ่
บ่เข้าเลยล่ะ
งวดที่แล้วบ่เขาแต่ว่าเพิ่นให้มาก ก็ ใหญ่ไปได้ละคนละตัวได้ล่ะ
อืม
แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาคือกันตัวเดียวกัน
อืม
เอา
เออ
อัน กล้องข่อยมันเบิ่งทางนี้บ่ได้ กล้องข่อยมันเบิ่งทางนี้บ่ได้ <laughs> เอาเบิ่งทางสมุดเก่าห้องพุ่นละ
เอาพี่น้อง
ครับ FC ครับผมเอา
สรุปตัวเลขมาแล้วสำหรับกุมารด้วย
ตัวเลขมาแล้ว ของสี่กุมารได้ครับเด้อ
สี่กุมารพี่น้อง โอ้
งวด
ว่า
ก่อนๆนี่ งวดก่อนหันเข่าเบิดตั้งสี่กุมาร
เฮ้ย ปาดโทษ
งวดที่แล้ว สี่กุมารพลาดเบิด
โอ้
<laughs> งวดนี้ครับอยู่ที่กับบัตรนี่
อืม
สี่กุมารนะครับนะ
ปาดมีแต่ตัวเดียวอ้อยต้อยพี่น้อง
มีตัวเดียวกันเบิดเลย
<laughs> ตัวเดียวกันไม่ใช่แบบวันเดียวกันละคือ
ปาดโทษปาดโทษ
ครับคือถุง
ตอน
ไปเอาในต้นมาดูมันมา
โอ้ยต้นมาดูน้ำบ่องปูขาวอยู่ตัวนี้
ไอ้ต้นมาดู ภูขาวไปเล่นวังไม่เฮี้ยงไป อันคืนหนึ่งกับมือหนึ่งน่ะ
โอ้ตอนไม่เฮี้ยงตายไปหนะ
อืม
ไม่เฮี้ยงตายแล้วฟื้นนะครับเด้อ FC ครับผม
ปาดโทษ
<laughs> ยังตายแล้วพูด
จนได้ฉายาว่าไม่เฮี้ยงตายแล้วฟื้นนะครับ
เขาซากัน
ปูดำผ้าไปเที่ยวพุ่มที่ พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องเพิ่นไปเห็นเบิดซุ่มที่ตายไปแล้ว
พี่น้องอันนั้นพี่น้องก็ยังว่าแตกตื่นกันว่ามันเป็นมาอีกแล้วเป็นมาอีกแล้วว่าซั่นว่าเขาโทรหากัน
ที่
เออเป็นมาอีกแล้วว่าซั่นเอื้อยเป็นมาอีกแล้วว่าซั่นว่า เป็นคือเก่าแล้วว่าซั่นว่า
อ๋อ
เอาฝากกันเว้ากันแตกตุ้มๆอยู่
นี่
เอื้อยเป็นมาอีกแล้วว่าซั่นน้องก็ไปเขา เป็นมาอีกแล้วก็โทรหากัน
เอา
ตายตายตายเขาว่า
ครับ สิมี ถุงทองขาวนี่คือให้861กับ14นะครับเนาะส่วนไอ้ไข่ให้มา427กับ14ถุงทองให้มา614กับ61ดำให้16ตัวเดียว
อืม
ครับพี่ครับส่วนแรก คิดว่า เลขนี้มันจะมา3ตัวนี่คือ614เท่านั้นครับไปใหญ่ออกมันจะมี14 16 61นะครับ64บ่ได้ลงให้เลยครับเพราะว่าคนบอกกันอยู่ในนี่ละ614นี่ละ64ก็ได้64
อืม
46ก็ได้นะครับมาส่วนของทองขาวนี่861นี่
อืม
เพิ่นให้แต่โตงวดนั่นล่ะ
มันคือกันก็เลยวงไว้ตัวใดมันคือกันครับพี่ครับผม
อืม
ตัวใดมันเข้ากันเนาะครับเนาะ อันนี้ของสี่กุมารมาแล้วครับตาม ที่ FC รอคอยกันมาโดนนะครับ มีเฮียงเพิ่นก็บ่มีเวลามาโทรมาบอกมื้อนี้ได้โอกาสพอดีก็เลยลงคลิปให้กับ FC ทุกท่านทุกคนครับผม เอา
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
ครับผม
ให้เป็นแนวทางพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานแต่ที่แน่614
ครับ ครับผม
เนาะ1416พี่น้องมีแต่ตัวเดียวอ้อยต้อย
ครับ ครับ
เอาจัด
ครับ
ได้จัดเลย
ครับผมหยุมลอตเตอรี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมีอย่างไรครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ตามนั้นครับผมขอให้